การใช้ Official Directory นะครับ หลาย ๆ ท่านจะเหมือนผมหรือเปล่า เวลาเราอยากหาข้อมูลของนายกเลขาของบางสโมสร อยากหาเบอร์โทรศัพท์ แต่ว่า Directory ที่เป็นเล่มของภาคเนี่ยไม่อยู่กับเรานะครับ อาจจะลืมไว้ที่ออฟฟิศลืมไว้ที่รถ แต่เราอยากจะหาข้อมูลมันก็มีวิธีง่าย ๆ นะครับ สามารถหาได้จาก My Rotary เลยนะครับ เริ่มแรกเลยท่านก็ต้องเข้า My Rotary ให้ได้ก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ว่า you have been signed in as แล้วก็อีเมลอีเมลดังที่ขีดเส้นใต้ไว้นะครับ อันนี้คือเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นไปที่เมนู Learning and Reference นะครับ เมนูจะเล่นยากหน่อยนะครับในเมนูใหม่นะครับ เพราะเมนูจะมีเยอะมาก แล้วไปที่ About Rotary นะครับ จากนั้นไปที่ Official Directory นะครับ ครับคอมพิวเตอร์จะรันไปสู่หน้าของ Official Directory ซึ่งเราสามารถ search หาข้อมูลต่างๆ ได้ทุกสโมสรเลยนะครับ ไปที่ Club นะครับ จากนั้นเราก็ไป search หาข้อมูล อย่างเช่น ผมจะ search หาข้อมูลสโมสรสีลม ตัวอย่างนะครับ เรากด search ไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่าสโมสรสีลมมีการประชุมที่ไหน ประชุมวันไหนนะครับ แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์อะไร ติดต่อด้วยอีเมลอะไรนะครับ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ก็จะมีข้อมูลของนายกปีปัจจุบันนะครับ พร้อมอีเมล ข้อมูลของเลขาคนปัจจุบันนะครับ พร้อมอีเมล ข้อมูลของ Executive Secretary ด้วยเพิ่มอีกคนนะครับ แล้วก็ก่อตั้งเมื่อไรมีสมาชิกจำนวนกี่คนนะปัจจุบันนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อมูลที่ถือว่าครบครัน แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการติดต่อได้สบายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการหาข้อมูลของสโมสรต่างๆ ได้ทาง My Rotary นะครับ